ใครมี 6 อาการนี้แสดงว่าคุณกำลังนอนได้ไม่ดีแล้วนะคะ หลายคนนะคะที่มีพฤติกรรมนอนดึกนอนน้อยจนชิน แล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร ร่างกายเรายังไหวอยู่ แต่ลอง checklist 6 อาการนี้ดูนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเราจะมีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย แล้วก็ไม่สดชื่นในช่วงตอนกลางวันค่ะ ข้อ 2 ก็คือปวดหัวบ่อย โดยเฉพาะช่วงบ่าย อันนี้อาจจะเกิดจากการที่เรานอนไม่พอได้ อันที่ 3 นะคะ ป่วยบ่อย การที่เรานอนน้อยจะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราลดน้อยลง แล้วทำให้เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีอาการป่วยบ่อยๆ อันที่ 4 นะคะ ความจำแย่ลง อันที่ 5 นะคะ เรื่องของอารมณ์ ถ้านอนน้อยเราจะหงุดหงิด เราจะอารมณ์เสียง่าย เราจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้ค่ะ อันที่ 6 ผิวจะเหี่ยว ผิวจะแก่ ผิวจะโทรม แล้วก็จะดูแก่กว่าวัยได้เลย ถ้าเรานอนไม่ดีอย่างต่อเนื่องนะคะ ดังนั้น confirm อีกทีนะคะว่าการนอนใช้ในการฟื้นฟูดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรง ควรจะเข้านอนก่อน4ทุ่มแล้วก็นอนให้ได้วันละ 7-8 ชั่วโมงต่อเนื่องค่ะ